สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jabchay Tv วันนี้เราขอเสนอ การเกิดใหม่แห่งยอดนักดาบ พร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ นี่คือเรื่องราวที่กล่าวถึงฉายาปรมาจารย์แห่งดาบ ที่ทำให้เราได้อยู่ข้างกัน บทที่หนึ่ง คุ้มกันเจ้าหญิงแห่งดาบ ชายเลนอุนวัช ศัตรูมีมากเกินไป รีบไปคุ้มกันผู้บัญชาการเดี๋ยวนี้
ไม่จำเป็นหรอกครับ
เฮ้ยท่านผู้บังคับบัญชา ท่านหมายความว่ายังไงครับ ที่บอกว่าไม่จำเป็นน่ะ
เพราะว่าเป็นเหยื่อของผมน่ะ ย่าฮะ
สุดสุดสุดยอดเลย นั่นคือฝีดาบของท่านอันต้าชไวอัศวินที่อายุน้อยที่สุดในอาณาจักรของเรา พวกเราตามไป
ฉากนี้ชวนให้คิดถึงชีวิตในโลกที่แล้วจริงๆ ก่อนที่ผมจะได้มาจุติที่โลกแห่งนี้ ผมเคยเป็นชายที่ชื่อว่าราอูล ทั้งชีวิตเลือกที่จะเดินบนเส้นทางแห่งดาบ เพื่อที่จะได้รู้ว่าตัวผมสามารถแข็งแกร่งได้มากแค่ไหน จึงเดินทางไปทั่วทุกมุมโลก ต่อสู้ในสงครามนับไม่ถ้วน ไม่ต่างจากทหารรับใช้ สังหารศัตรูไม่เว้นแม้แต่รายเดียว เพียงเพื่อที่จะได้สัมผัสฉายาปรมาจารย์แห่งดาบ ทั้งชีวิตไม่มีสิ่งที่เรียกว่าเพื่อนหรือครอบครัว แต่สุดท้ายผมก็ได้ไปยืนอยู่บนจุดสูงสุดของเส้นทางแห่งดาบ ในชีวิตนั้นมันจบลงอย่างโดดเดี่ยว และเงียบงัน สามปีผ่านไป หลังจากชีวิตผมจบลง ผมได้มาเกิดใหม่ในโลกนี้ด้วยชื่อใหม่ อัลตา ใช้ชีวิตในฐานะอัศวิน ด้วยทักษะดาบและความรู้ด้านเวทมนต์จากชาติที่แล้ว ตอนนี้ผมก็ทำงานเป็นอัศวินได้สองปีแล้ว ต้องขอบคุณพลังเวทมหาศาลในร่างนี้ ความสามารถของผมในตอนนี้เกือบจะเท่าตอนที่เป็นปรมาจารย์แห่งดาบแล้ว แต่ไหนๆก็ได้เกิดใหม่แล้ว จะพยายามใช้พลังในร่างนี้ และใช้ชีวิตให้คุ้มค่าที่สุด ในชีวิตนี้ผมจะหาเงินและอยู่อย่างมีความสุข และสุขสบายกับชีวิตวัยเกษียณ
การกวาดล้างสำเร็จเรียบร้อยแล้ว
งั้นพวกเรากลับเมืองหลวงกันดีกว่าครับ อาณาจักรกันเดีย นี่คือบ้านเกิดของผมในโลกนี้ เหล่าอัศวินเพียงหนึ่งเดียวที่ปกป้องเมืองนี้ กลุ่มอัศวินดำซีเรียส และนั่นเป็นที่ที่ผมเข้าร่วมอยู่
เรมิโอ ภารกิจกวาดล้างพวกสัตว์ร้ายขนาดใหญ่ที่ขยายพันธุ์อย่างผิดปกติ กองรบที่รับภารกิจประสบเพียงแค่บาดเจ็บเล็กน้อยในบางราย ไม่มีผู้เสียชีวิต แกทำงานได้ดีมากเลยนะ
ขอบคุณท่านมากครับ แล้วก็ผู้บังคับบัญชาครับ ผมจะได้เงินเพิ่มตามจำนวนศัตรูที่ฆ่าไปใช่ไหมครับ ผมฆ่าไป หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเก้า
เดี๋ยวนะ นี่แกนับด้วยเหรอ แต่เรื่องที่แกควรพูดเป็นอย่างที่สองไม่ควรจะเป็นเรื่องเงินไม่ใช่หรือไง แล้วแกจะเอาเงินไปทำอะไรล่ะ
ไม่มีอะไรเป็นพิเศษครับ ผมเก็บไว้เผื่อมีเรื่องจำเป็นต้องใช้ในอนาคตครับ
เฮ้ยเฮ้ย เด็กอย่างแกกำลังพูดถึงเรื่องเก็บเงินเนี่ยนะ ต้องมีความฝันสักอย่างไม่ใช่หรือไงฮะ ไอ้พวกเป้าหมายที่มันเร้าใจหนุ่มๆอย่างพวกแกนะฮะ
ของแบบนั้นไม่มีหรอกครับ การจับดาบในตอนนี้ ไม่ได้ทำให้ผมต้องการที่จะแข็งแกร่งขึ้นแต่อย่างใด ผมหมายถึง ผมแทบจะไม่สนใจอะไรเลยด้วยซ้ำในตอนนี้ ให้เดาแล้วก็ นี่คงเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าอาการหมดไฟ ยังไงก็เถอะ เรื่องกลับมาเกิดใหม่ เราเก็บไว้เป็นความลับนี่แหละ ยังไงผมยังเด็กอยู่ครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่าครับ
เข้าใจละ งั้นเอาแบบนี้เป็นไง
ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณแล้วก็ช่วยมอบงานให้ผมด้วยครับ
เอ็งจะเย็นชาเกินไปหน่อยไหมฮึ แต่ก็ชอบแกที่เป็นแบบนี้แหละนะ <laughs>
คนคนนี้เป็นคนที่มีเรื่องจุกจิกตลอดเวลาเลย แต่การที่คุยกับเธอก็ไม่ได้แย่หรอก
เจ้าหน้าที่อันดับหนึ่งอันตรา มีงานที่เหมาะสมกับคนอย่างเธออยู่พอดีเลยนะ
เอ่อ งานคุ้มกันคนงั้นเหรอครับ
มีข่าวลือมากมาย และมันก็ไม่ดีต่อเธอเท่าไหร่นักนะ จนกว่าจะยืนยันความปลอดภัยของเธอได้ แกต้องคอยคุ้มกันเธอไปก่อนล่ะ
ว่าจ้างเจ้าหน้าที่อันดับหนึ่งเพราะข่าวลือเนี่ยนะ
ยังไงก็ป้องกันไว้ก่อนแหละ และถ้ามันเป็นข่าวปลอม แกก็สปายไปไม่ใช่หรือไง ฮะ แถมงานนี้ยังจ่ายให้แกสองเท่าอีกด้วย
จัดไปอย่าให้เสีย
การแล้วเชียวขี้งกอย่างแก เข้าใจอะไรง่ายดีนะ ชอบคนแบบนี้จริงๆ แล้วอีกเรื่องนะ ฉันดูแลพวกคุ้มกันให้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องห่วง
รับทราบ เดี๋ยวนะ จ่ายสองเท่าเพื่องานง่ายๆแบบนี้เนี่ยนะ
สถานศึกษาฟิโอลุมโซนอุดมศึกษา
เช้านี้เป็นไงบ้าง อรุณสวัสดิ์จ้า
นักเรียนส่วนมากมาจากชนชั้นสูง แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมด
นั่นท่านหญิงไอริสนี่ อ้ายหลีกทางเร็วเข้า
ลูกสาวเพียงคนเดียวของตระกูลเรนเฟล หนึ่งในสี่ตระกูลขุนนางที่ยิ่งใหญ่ของอาณาจักรไอริสเรนเฟล หรือที่รู้จักในนามเจ้าหญิงปรมาจารย์แห่งดาบ
วันนี้ท่านไอริสก็สวยเช่นเคยเลยนะ
แต่ก็เป็นเพื่อนร่วมห้องก็เอาไปคุยโวได้เลยแหละ
ไม่เคยคุยกับเธอเลยเหรอ พ่อเราบอกว่าท่านไอริสคือคนที่น่าจะชนะการแต่งตั้งราชองค์ถัดไปด้วยแหละ
ฮะ เธอแค่อายุสิบห้าเหมือนพวกเรานะ เธอคือคนที่ คนที่เกิดมาเพียบพร้อมทุกอย่าง
อาเลียตื่นเร็ว เธอแอบหลับอีกแล้วนะ
หืม
ขอบคุณเธอมากนะ ที่คอยช่วยฉันฝึกในตอนเช้าวันนี้ก็เช่นกัน
อาเรียโนเทีย
ถ้าเพื่อประโยชน์ของไอริสแล้ว จะตามไปทุกที่ที่ไอริสต้องการเลย
น่ารักจัง ขอบคุณอีกครั้งนะ เหมือนว่าจะมีการสอบวิชาดาบนะวันนี้ อย่างน้อยก็ได้ขยับไหล่สักหน่อย
ถ้าเป็นไอริสแล้วก็สบายอยู่แล้ว
ไม่หรอก เรายังต้องฝึกอีกเยอะ ใช่ เราจะฝึกไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้เป็นนักดาบที่ไม่มีวันแพ้ให้ใคร เอาละทุกคนกลับไปนั่งที่ได้แล้ว ฮะ อาจารย์อย่างนั้นเหรอ
เด็กคนนั้นเป็นใครอ่ะ น้องชายใครสักคนมั้ง
แต่เสื้อคลุมเขามัน
สวัสดีทุกคนครับ นับจากวันนี้เป็นต้นไป ผมจะมาเป็นครูประจำชั้นของทุกคน และเป็นอาจารย์สอนเคนจุสึชั่วคราวนะครับ ผมชื่ออัลต้าชไวส์ ยินดีที่ได้รู้จักนะ
ฮะ
อาจารย์ อาจารย์สอนเคนจุสึ จะให้เขามาสอนพวกเราเกี่ยวกับการใช้ดาบ พวกเขาต้องล้อเราเล่นแน่ๆ นั่นเป็นแค่เด็กนะ ผมเข้าใจความผิดหวังของทุกคนนะครับ แต่ว่าอาจารย์ใหญ่ก็อนุมัติแล้วด้วย ชนะ อย่ามาล้อเล่นแถวนี้เถอะ กล้าดียังไงมาเรียกตัวเองว่าผู้สอนเคนจุสึ ที่เราเข้าโรงเรียนนี้มา ไม่ได้เพื่อจะมาวิ่งเล่นกับเด็กนะ ใช่ใช่แล้ว มันแปลกนะที่อาจารย์ประจำชั้นเปลี่ยนในเดือนเดียวอ่ะ
ใช่
ใช่แล้วท่านไอริส
ท่านไอริสชนะการแข่งขันเคนจุสึระดับสากลที่มีผู้ใหญ่เข้าร่วมตอนอายุเพียงแค่สิบขวบนะเฮ้ย เธอคือคนที่ถูกกล่าวนามว่า เจ้าหญิงปรมาจารย์ดาบ เพื่อเชิดชูความแข็งแกร่งของเธอ แล้วเธอก็ยังไม่เคยมีประวัติแพ้ใครมาก่อนเลยด้วย ใช่แล้ว ขนาดผู้สอนวิชาดาบคนเก่า ยังแพ้กับท่านไอริสเลยด้วยซ้ำ อย่างแกไม่มีสิทธิ์แทนตัวเองว่าครูด้วยซ้ำ เราจะไปประท้วงกับครูใหญ่
งั้นเอางี้ดีกว่าทุกคน มาต่อสู้จำลองกับผมซะ ถ้าผมแพ้ ผมจะยอมออกไปจากห้องเรียน ต่อสู้จำลอง งั้นก็เอาสิ
ลานศิลปะการต่อสู้ เฮ้ย ไม่จำเป็นต้องถึงมือท่านไอริสด้วยซ้ำ แค่ข้าคนเดียวก็เอาอยู่แล้ว เด็กอย่างแกน่ะ รู้จักดาบฝึกซ้อมหรือเปล่าฮะ คมดาบที่ทำจากเวทมนต์ไม่ก่อให้เกิดบาดแผลหรอก แต่ถ้าโดนเข้าไปก็เจ็บพอตัวเลยล่ะ จัดให้เด็กมันดูสิ
แบบนี้นี่เอง งั้นจนกว่าจะหมดเวลา ถ้าพวกคุณตีโดนผมแม้แต่ทีเดียว ผมจะให้พวกคุณชนะไปเลย มา ทั้งหมดในทีเดียวนั่นแหละ มาทีละคนจะรังแกกันเปล่าๆยาโอ้ย เออ จะเข้ามาพร้อมกันทีเดียวทั้งหมดเลยก็ได้นะ ยังไงพวกคุณก็ยังเหลืออยู่อีกตั้งเยอะ
เอาจริงดิอ่ะ
เฮ้ย พวกเรามีตั้งยี่สิบคนเกิดอะไรขึ้นวันเนี้ย
จะให้เด็กมันดู เธอพูดอยู่ไม่ใช่เหรอ
มึงก็ด้วย
ไอริส เด็กคนนั้นแข็งแกร่ง
เขาแข็งแกร่งอย่างแน่นอน ครูผู้สอนคนล่าสุดเทียบไม่ได้ด้วยซ้ำ แต่ แต่เขาคิดว่าจะเสนอการต่อสู้จำลองด้วยฝีมือระดับนั้นงั้นเหรอ ทุกคนถอยไป เราจัดการเอง
ฮ่าฮ่าฮ่าจะจากนี้แหละของจริง ฝันไปเถอะว่าจะชนะพวกเราได้
พวกเธอเป็นคนถัดไปงั้นเหรอ รีบๆได้แล้วนะ เวลาจะหมดแล้ว ไม่มีปัญหา คุณชไว้ ฉันประเมินคุณต่ำไป ต้องขออภัยจากใจจริง แต่ฉันเห็นเทคนิคของคุณหมดแล้ว ทริคเด็กๆของคุณ ไม่มีทางที่จะใช้ได้ผลกับฉัน
ให้เราช่วยนะไอริส
ไม่เป็นไรหรอกอาเรีย เราคนเดียวก็เกินพอ เตรียมตัวให้ดีซะ เฮ้ย ย่า นี่นะนี่นะนี่นะ ฮะ เขากันมันได้ งั้นคงต้องเร็วกว่านี้ ย่า ฮะ ถึงดาบของเราจะเร็วกว่าเก่า แต่เขาก็ยังไม่เปิดช่องว่าง มีเด็กแบบนี้อยู่ในประเทศนี้ด้วยเหรอ เฮ้อ เกิดอะไรขึ้น ไม่ใช่ว่าเธอรู้พลังของผมอย่างถ่องแท้แล้วงั้นเหรอ หายใจเข้า หืม ยะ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  ชุบชุบสบายมากเฮ้ย ยะยะ
อย่างที่คิดเลยท่านไอริสสามารถโค่นเขาได้
เฮ้ยเร็วมากเลย มองไม่ทันเลยพวกเรา เฮ้ย นั่นเขารับการโจมตีทั้งหมดของท่านไอริสได้อย่างนั้นเหรอเนี่ย
ยะอะเธอทำถูกแล้วที่พยายามหาจุดบอดของผม แต่มันยากเกินไปที่จะทำในที่กว้างนะ รู้สึก งั้นฉันจะทำมันแทน อาเรียออกไป
ถ้าตัวเธอคนเดียวไม่สามารถทำอะไรเขาได้งั้นเราก็แค่ร่วมมือกัน
ยา โอ้ เหมือนจะหมดเวลาแล้วสินะ
ฮะ แม้แต่ท่านไอริสก็ไม่ชนะเนี่ย
งั้นก็ตามที่สัญญากันไว้นะครับ ผมจะเป็นครูประจำชั้นและครูสอนเคนจุตสุชั่วคราว ใครมีข้อโต้แย้งหรือคำถามอะไรไหม อะอาจารย์คะ คุณอายุเท่าไหร่กัน ก็สิบสองปีนี้นะ อืม เด็กจริงเลยนี่หว่า อายุแค่นี้มันระดับประถมไม่ใช่หรอฟะ นี่คือบทเรียนข้อแรกจากผมนะ อย่าตัดสินคนจากภายนอก และนั่นก็หมายถึงผมด้วย เอ่อ ครับ งั้นตอนนี้ก็แทรกซึมสำเร็จแล้วสินะ ตั้งแต่เริ่มรูปร่าง ก็สร้างปัญหาให้เราในการแทรกซึมเข้ามาในฐานะผู้สอนเลยล่ะ นักเรียนต่อต้านกันน่าดู หัวหน้าคงไม่ได้นั่งหัวเราะชอบใจอยู่สินะ
เฮ้ย เดิมทีแล้ว เธอเป็นหนึ่งในผู้สมัครที่เป็นราชา ฉันเลยอยากจะหาผู้คุ้มกันให้เธอ แต่เธอตอบกลับมาว่าเราแข็งแรงพอที่จะปกป้องตัวเองได้ ไม่จำเป็นต้องพึ่งใครทั้งนั้น นั่นเป็นคำปฏิเสธของเธอเลยนะ เฮ้ย
อย่างที่หัวหน้าว่าเลย เด็กคนนี้คิดว่าเธอแข็งแกร่งแล้ว เจ้าหญิงปรมาจารย์ดาบ ในโลกที่แล้วกว่าเราจะถูกเรียกแบบนั้น ก็ปาไปแถวห้าสิบแล้ว ไม่คิดว่าจะได้ยินฉายานั้นมาจากผู้หญิงอย่างเธอ ถ้าเธอบอกว่าเธอไม่ต้องการคนคุ้มกัน มันก็ไม่ผิดนะ ถ้าวัดจากความสามารถของเธอแล้ว แต่ความสามารถนั้นก็คนละระดับกับปรมาจารย์ดาบ ผมก็ไม่ได้ลงไม้ลงมืออะไรมากนะ แต่ผมคิดว่าเราควรไปที่ห้องปฐมพยาบาลกันซะก่อน พวกเราควรจะลุกขึ้นกันได้แล้วหรือเปล่า คุณไอริส เธอโอเคไหม ยังไม่โดนตีด้วยดาบแม้แต่ครั้งเดียวด้วยซ้ำ อ่ะ ก็ถูกนะ นี่เราถูกเกลียดเข้าแล้วเหรอ เรายังไม่แพ้ ไม่มีทางที่เราจะแพ้ แต่ดาบของเรา ตีไม่โดนตัวเขาด้วยซ้ำ นี่เป็นครั้งแรกที่เรารู้สึกแบบนี้ หลังจากผู้คนเริ่มเรียกเราว่าปรมาจารย์ดาบ ยังหรอก เรากับเขายังไม่ได้สู้กันอย่างจริงจังด้วยซ้ำ แล้วถ้าเขาสู้กลับล่ะ ถ้าอยู่ๆเขาดันใช้เวทมนต์ล่ะ อาจารย์ชวัย ว่าไง ช่วยสู้กับเราอย่างจริงจังที เฮ้เฮ้ นี่คือครั้งแรกที่ผมได้เผชิญหน้ากันกับปรมาจารย์ดาบสาว จบไปแล้วนะครับ รอสมดลมเลย ฝากติดตามผู้แปลด้วยนะครับ ที่แฟนเพจ เงียวสั่งแปล Facebook ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเราจะรีบเร่งผลิตผลงานโคตรดีมาให้ทุกคนเลยนะครับ สำหรับวันนี้ Goodbye.